รายงานการศึกษา Case Study เรื่องมาตรการความปลอดภัยในโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุง สภาพปัญหา หนึ่ง รอบบริเวณโรงเรียนมีชุมชนแออัดและมีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุม สอง ปัญหาการใช้อินเทอร์เน็ตที่ไม่พึงประสงค์ เกม การพนันออนไลน์ สาม ปัญหาสุขภาพจิตที่เป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบัน วิธีแก้ปัญหาของสถานศึกษา หนึ่ง ศึกษาสภาพทั่วไป สอง กำหนดมาตรการหลัก สาม กำหนดมาตรการเสริม สี่ กำหนดกิจกรรม ห้า กำหนดเวลาและผู้รับผิดชอบ อุบัติเหตุและปัญหา หนึ่ง อุบัติเหตุจากอาคารเรียน อาคารประกอบ สอง อุบัติเหตุจากการเดินทางไปกลับโรงเรียน สาม การทะเลาะวิวาท สี่ อินเทอร์เน็ตเกมพนันออนไลน์ ห้า ด้านสุขภาพจิต วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยการนำรูปแบบการบริหารสถานศึกษาโดยใช้การบริหารคุณภาพ พี ที เอ็น Model นำมาใช้ในการดำเนินการขับเคลื่อนมาตรการความปลอดภัยในโรงเรียน P เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน T การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการขับเคลื่อนมาตรการความปลอดภัย N ผลสำเร็จการขับเคลื่อนมาตรการความปลอดภัยในโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุง การวิเคราะห์และสรุปจากการวิเคราะห์การดำเนินงานทั้งด้านกระบวนการวิธีการปฏิบัติ คาดว่าจะสร้างความปลอดภัยลดอุบัติเหตุต่างๆ ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา อยู่ในเกณฑ์ระดับดีเยี่ยมและดีตามลำดับ ตอบสนองนโยบายความปลอดภัยของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อเสนอแนะ สร้างความเข้าใจและความตระหนักให้กับนักเรียนผู้ปกครองครูชุมชน ด้านความปลอดภัย จัดอบรมกิจกรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยให้กับนักเรียนในทุกๆด้าน สอดแทรกมาตรการด้านความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอน จัดตั้งโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อเป็นที่ปรึกษาเฝ้าสังเกตอาการนักเรียนที่มีความเสี่ยงทางด้านสุขภาพจิต ข้าพเจ้านายอภิชาติสังขาว เอ็ม สิบเอ็ด เลขที่สาม ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ